อย่างนี้แม่
อ่า โอเค
คายคายมา เอายังจ้ะอยากเถิดเรียมจ๋า เอฟ ซี บางแค เรียมอยู่บางแค
อ๋อ
ฮะไม่ใช่
ไม่ได้ คนละเพลงกันแล้ว
คนละเพลง
ไอไอไอเพลงนี้มันต้องเสียงนี้ที่ดังโอ้ยก็ดูนะ
ทำไมปีนไปขนาดนั้นล่ะ
แม่เขาชอบเวลาได้อ่านร้องเสียงสูงมันใสดี
อ๋อชื่อชื่อแม่ของแม่นา
ขออภัยด้วยครับ
ขออภัยด้วยครับ
ครับมอบให้แม่แม่เหลียงจ้าจ้า
เสียงนี้ที่ดังเรียมเอ๋ยเองฟังจำได้หรือเปล่าเสียงนี้คือเสียงบอกข่าวว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ พ่อแม่เรียกเอ็งตายวัวควายไรนายนั้น ไม่มีใครเขาจัดการรีบกลับสุพรรณเสียเถิดเรียม ไม่กลับ โอเค
ไม่กลับจะอยู่กับไรอัน
ไม่กลับจะอยู่ระยอง
อ๋อ
อยู่นนท์ครับ ขอเป็นคนถัดไปด้วย ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
อืม
สาวเอ
เขาได้
เอ็ม ดีกว่าสาว เอ เอ็ม
อ่า
สาว เอ เอ็ม วันนี้ต้องกินน้ำตา
ไม่ใช่ ทำไมวันนี้รวมกันหมด
อะไรจ๊ะ